Truck and the and the cop is taking a bath ทำไม
ก็เราใส่น้ำให้เขาลงไปแช่ใช่ไหมคะไปแล้ว ice cube แกะออกมาแล้วค่ะเป็นไง Chair dinosaur donut cup and truck.
Mommy, they are taking a bath
Yes ใช่ไหม
with the rabbit and that and Wawa.
Yes and มีกระดูกเท้า กระเพาะปัสสาวะกับอะไรไม่รู้ที่มันอยู่ใกล้ๆกันเนาะอันนี้เป็นเตียงนอนของตุ๊กตาเขาแล้วก็ white dog
ที่นอนของตัวใจจางไม่
เอ่อ spoon and fork ตา
ไม่ใช่ เขาสิ ตัวเอง
spoon and fork โอ้ตอนนี้วาวาเลยติดใจค่ะ เล่น ice cube เยอะแยะทุกวันเลยมีแมวนอนแมวนอนแช่อยู่ในน้ำแข็งไงสองตัวนี้จมน้ำแล้วเนี่ยหายใจไม่ออก
ไม่ไหว ทำไมแมวสอนสอนแมวมัน cannot
breathe
breathe.
อืมใส่สีเพิ่มมาสวยเลย ว้าว ตกแต่งเพิ่มเติม อันนี้เหมือนฮาโลวีนมากเลยค่ะ ตอนนี้เราเริ่มได้สีผสมกันแล้วค่ะ โอ้ยเหมือนหมาแมวเลือดออก น้องหมาเลือดออกวึบ
ใช่น้องหมาสิน้องแมวน้องแมว
อ๋อน้องแมวน้องแมวเลือดออก
แมวที่ไม่นอนหลับอ่ะ
นี่ไงตัวนี้นอนหลับน้ำลายยืดเลย โอ้โห เป็นน้ำลายสีเขียว อืม ตอนนี้ทำไปทำมาเริ่มเป็นธีมแบบว่าฮาโลวีนเนาะ เริ่มโหด
They want to be I am busy now. I am busy now.
อืม